ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ก็มากับงานนี้นะครับเป็น ไมโครเวฟอิเล็กโทรลักครับ นะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ อิเล็กโทรลักนะครับ ลูกค้าไม่ได้ให้จานมานะครับ จานหมุนนะครับ จานหมุนไม่ให้มานะครับ เดี๋ยวลองดูดลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ไฟเข้าไหมครับ เดี๋ยว test เบื้องต้นไฟเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูโมเดล โมเดล ของ Electrolux โมเดล อี เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองสาม เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบ โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ความจุ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ความจุ ยี่สิบ ลิตรนะครับกำลังกำลังไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ กำลังไฟ เข้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ความถี่นะครับ ความถี่ของแถบความถี่นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ความถี่ ไฟ บ้านนะครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ก็คือไมโครเวฟตัวนี้นะครับ ใช้ความถี่นะครับของแมกนีตรอนนะครับที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ แมกนีตรอนนะครับต้องการความถี่นะครับ ที่ใช้นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เป็นรุ่น ธรรมดานะตัวนี้ราคาน่าจะไม่แพงนะครับไม่น่าจะไม่แพงเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องทำการ เอ่อ เสียบไฟนะครับ ดู การหมุนของจานและก็ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ไฟเข้าหรือเปล่านะครับ ไฟโชว์ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดนะครับ ก็ถอดไมโครเวฟก็มีน็อตด้านหลัง สี่ตัว แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็ด้านข้างแล้วก็ดันดันออกมาด้านหลังนะครับ แล้วก็จะ โชว์อะไรนะครับมีอะไรบ้าง ไมโครเวฟก็เสียบ่อยก็แมกนีตอนนะครับ capacitor ไดโอด หม้อแปลงนะครับแผง control นะครับ สวิตช์นะครับแล้วแต่แล้วแต่ แล้วก็ฟิวส์มีฟิวส์อยู่ครับ แล้วก็แผ่นไมก้านะครับไมก้า ดูดูก่อนนะครับ น็อตข้าง อีกสอง ด้านข้างอีกสองตัวนะครับ น็อตด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้ยี่ห้ออิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ พอเราถอดน็อตออกหมดนะครับ ถอดน็อตออกหมดบางคนอาจจะไม่ไม่เคยถอดก็คือ น็อตได้เป็นประโยชน์นะครับ คนที่ไม่เคยถอดนะครับ ก็ตบตบมาด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกแล้วครับ ก็สภาพภายในก็ฝุ่น เต็มเลยฝุ่นเต็มเลย เดี๋ยวลอง ดูนะครับ ก็มี มีสัตว์อยู่ตัวนึงครับเข้ามาอยู่นะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนมากเวลาเสียเสียกับเนี่ยครับพวกสัตว์นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือแกะผมยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ ตัวทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าช็อตเสียก็มาจากมด พวกมดพวกจิ้งจกเนี่ยตัวสำคัญนะครับ จริงๆมันทำงานปกติเราไม่มีทำงานตาม คู่มือใช้งานตามคู่มือก็ไม่ค่อยเสียนะครับ แต่มาพวกนี้ครับจิ้งจกพวกมดเข้าไปอยู่นะครับเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนเข้าทำการซ่อมนะครับ ก็ตรวจเช็คนะครับผม โอเคนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับวิธีการแกะ ไมโครเวฟนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับ โอเคครับผม